จีน่ามันมาครับสาวจีน่า
แม่นครับแม่น
โอ้ยเดี๋ยวตรวจสอบสินค้าก่อนครับ
ตรวจสอบเลยครับ
มึง มา
เปิดเบิ้งเลยครับเนี่ย
มึงจีมึง โอ้ย สาวจีน่านี่คืองามแท้ คืออยากได้แท้เนาะบาดนี้ โอ้ย งามคัก ว่าเป็น ตั้งงามบ่ได้นี่ เฮ้ย สาวจีน่าสาวจีน่า เฮ้ยบ่ได้ละจังไหนก็ต้องสั่งละมื้อนี้ อดบ่ได้สักงามบ่นี่ ฮะเบิ่งติล่ะนมเป็นนมปากเป็นปาก ดังก็เป็นดัง เฮ้ยขาวสวยหมวย อึม โอ้ย ปากทักดังคมอดบ่ได้แล้ว จังไหนก็ต้องสั่ง สั่งเลยล่ะเว้าแล้วก็ได้ โอ้ยถ้าแบบนี้ สิจัดเบิดมือเบิดคืนเลยเอามันฝ่าเหลืองไปเลยแล้วนี่ จีน่าจ๋า สั่งละ หมด บ่หลายมือหน้าก็มาหอด เอ้าถ้าจะจ่ายเงิน กับ ตรวจสอบสภาพของเท่านั้นละ เฮ้ยสาวจีน่า ฮอดไสละครับ ฮอดไสละใกล้แล้วบ่
ได้แล้วครับ
โอ้ยใกล้เสร็จแล้วสาวจีน่าโอ้ยอดใจไปอยู่แล้วจะเข็ดแล้ว
แม่นบ่ครับแม่นบ่นี่
เอามาพอดีครับ อุ้ยหอดไว้ซะแล้วครับ
ของมาส่งครับของมาส่ง
โอ้ย
ของมาส่งครับ
จีน่ามันมาครับสาวจีน่า
แม่นครับแม่น
โอ้ยเดี๋ยวตรวจสอบสินค้าก่อนครับ
ตรวจสอบเลยครับ
มึง มา
เปิดเบิ้งเลยครับเนี่ย
มึงจีมึง
ตรงปกบ่ครับ
ว้าย มันแมนอยู่บ่ล่ะนี่
แม่นอยู่นะครับ
มันเป็นจีน่าได้นี่มันเจ้หงนี่ โอ้ยบางทีละผม ผมก็ไปบ่ผมโอ้ยมันบ่เป็นจีน่าดอกครับนี่มันเจ้หงคักคัก
เอา
เบิ่งคักแล้วนี่ บ่จะ ผม มันจะปากจักหน้าบ่แมน เจ้หงคักคัก
สิแล้วกลับที่เส้นครับ
เอากลับเลยครับใจกับบ่ใจ ไปไปไป
โอ้ย
จีน่าแล้วไหนถุงเขากุ้มหัวไป
เอากลับขึ้นสัน
โอ้ยบ่ตรงปกบ่ตรงกับบ่ตรงโพด
สั่งไม่เด้อสันเด้อ
เดี๋ยวสิสั่งไม่หรอกครับ
เอา
โอ้ยเจ้หง
ไปขึ้นนี่ลาไปสัน
ท่านี่นาจีน่าโอ้ยว่าแต่สิเมียนจีน่า ที่ไหนได้ เจ้หงคักๆบ่เอาแนวนี้จัง